ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องผู้ใหญ่น้อย คนมักนกเขาคือเก่านะครับ มื้อนี้อยู่บ้านฝนตกครับ ตกมาแต่มื้อคืนนี่ครับ ตกมาตั้งแต่พุ้นละ 5 ทุ่ม 6 ทุ่มครับ ไปตลาดเช้าก็ได้แข่งฝนไปแล้วครับ มื้อเช้านี่ เดี๋ยวนี้ก็ยังตกอยู่พี่น้อง ทางอำเภอบ้านดุงเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ยังฝนตกอยู่ครับ แต่ว่าก็เบาลงแหน่จักหน่อยเนาะ นะครับ ฝนตก ฝนตก ทางอำเภอบ้านดุงครับ เหล่าหลวงครับ บ้านเหล่าหลวงวังทอง บ้านดุงพี้ครับ ฝนตก ฝนตก พี่น้องเอ้ย ฝนตก บ่มีแนวสิถ่ายลงคลิป พี่น้อง <laughs> นกก็บ่ได้ไปต่อครับ ช่วงนี้ฝนตก พายุเข้าเนาะ ก็มีตั้งแต่ของไปซื้อมามื้อเช้านี่ครับ ของซื้อมามื้อเช้าแหน่ก็เฮ็ดเอานำแหน่นะครับ ขนมนี่ก็ 5 บาท 10 บาทครับ พอได้ขายยามเช้า อันนี้ก็เห็ดครับ เห็ดขอนขาว ผักอีตู่อยู่นำกันนี่ อยู่ในนี่ก็ถุงละ 20 บาทครับนี่ เอามาขายอยู่บ้าน ปลาทูนี่ครับ ปลาทูนี่ก็ถาดละ พี่น้อง ถาดละ 20 บาทครับนี่ สามตัวครับ 20 บาท มาขายอยู่บ้านนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นถุงกับข้าวครับ แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดเอาเองครับ ถุงกับข้าว กับข้าวคือสิเบิดแล้วครับ เหลือแต่ของหวานครับ ถุงละ 10 บาทครับนี่ นี่ถุงละ 10 บาท ถุงละ 10 บาท ครับ เฮ็ดไว้เป็นชุดเป็นชุดนี่ครับ ร้านหน้าร้านค้าเจ้าของนี่แหละครับ บักม่วงนี่ก็ นี่ครับ ถุงนี่ครับ 20 บาทครับ บักม่วงนี่ถุงนี่ 20 บาท ไปขายบักม่วงสุกครับ นี่ 20 บาท เขือเลนครับพี่น้อง 10 บาท มีบักหุ่งครับ หุ่งหน่วยใหญ่ๆ นี่ก็ 10 บาทครับ นี่ก็ได้ ส่วนกับข้าวแม่บ้านเฮ็ด แม่บ้านเพิ่นก็มาซื้อ ใส่บาตรใส่หยังเบิดล่ะครับ ปลานิลครับ อันนี้ ปลานิลนี่ก็ถุงละ 20 บาทครับ ถุงละ 20 ตัวละ 20 ครับ โอ้ เว้าผิด <laughs> ถุงละ 40 บาทพี่น้อง ปลานิลนี่ถุงละ 40 บาทครับ ถุงนี้มีอยู่สองโตครับ ถุงนี้มีอยู่สองโต <laughs> เว้าผิด ถุงละ 20 บาท เพราะว่าที่ 40 ครับ นี่ถุงนี่ 40 ลืมคาวเนาะ มันมีแต่ของ 20 หลาย ปลานิลครับ สองโตครับ เก็บมาเรียบร้อย มาปิ้ง มานึ่ง มาทอด ให้พี่น้องผู้เพิ่นมาหากับข้าวกับหยัง บักฟักทองนี่เด้ บักเอือนี่ ขายหน่วยเท่าใดนี่ หน่วยละ 20 ครับ หน่วยละ 20 บาทนี่พี่น้อง 20 บาท 15 บาทซะแหมครับ หน่วยนี้ก็สิ 10 บาท หน่วยละ 20 บาท 15 บาท ก็ว่าไป มื้อนี้ขอเป็นพ่อค้าขายของมื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง ฝนตกครับ บ่ได้ไปไส เจ้าของร้านเพิ่นกับแม่บ้านเพิ่นกำลังจัดของใส่ตู้แช่ครับ เห็นเจ้าหัวแดงค่อยๆ อยู่นี่แหละครับ แต่ตี 3 พุ้นพากัน
วันนี้แต่ตี 3
ตกแต่ตี 3 ฝนตกพี่น้อง อันนี้ของขายเล็กๆ น้อยๆ เนาะ สวยมาแหน่ก็มีก๋วยเตี๋ยว ตำบักหุ่งนำแหน่ ไปซั่นล่ะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะ อันนี้หมูบดบ่นี่ หมูบดกระสอบละเท่าใดล่ะนี่ อันนี้หมูบดก็กระสอบละ 20 คือกันครับ บาดนี้ นี่ หมูบด อยู่นำบ้านนอกบ้านนาเฮาก็จั่งซี้แหละครับ 20 บาทก็อิ่มอยู่เด้ครับ ฮอดได้สองคาบพุ้นพี่น้อง ปลาทูสองตัวใหญ่ๆ นี่เด้บัดนี้
40 บาท
เอ้า สองตัวใหญ่ๆ นี่ 40 บาทบัดนี้ สองตัวใหญ่ 40 บาท ถาดสามตัวนี่ 20 บาท 20 บาทแหละครับ ฝนตกเนาะพี่น้องเอ้ย กำลังสิฮอดหน้าลงไฮ่ลงนาครับ เดือน 5 เดือน 6 ก็เป็นแปดสองหนแล้วครับ แปดสองหนในห่วงนี้ก็พี่น้องทางอีสานก็ผู้ลงไถหดนาก็ไปครับ บางคนเพิ่นก็ไปหยอดข้าวแล้ว ในห่วงนี้ก็พี่น้องเฮาก็รักษาสุขภาพเนาะนะครับ เรื่องโควิด เพราะว่าทางอำเภอบ้านดุง ทางบ้านผมอยู่นี่ก็ อำเภอผมอยู่นี่ก็ติดแล้วหกแล้วครับ หกคน ก็ยังมีแนวโน้มไปอีกอยู่ครับ เพราะว่ามันไปสัมผัสต่อกันกับคนที่เสี่ยงอีกก็หลายคน เอาดูแลสุขภาพเฮาผ่านโควิดไปนำกันเนาะพี่น้อง ในห่วงนี้ก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติคือเพิ่นว่านั่นล่ะ มื้อนี้ก็เลย ขอบคุณกำลังใจพี่น้องเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ผู้ที่ให้กำลังใจผู้ใหญ่น้อยนะครับ ช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขานะครับ ลางเทื่อก็ได้ตอบเบิดทุกคอมเมนต์ หรือบ่ได้ตอบเบิดก็ขอกราบขออภัยเนาะพี่น้อง ในห่วงนี้ก็บ่ได้ไปต่อนกครับ อันนี้หอมรวม หอมรวมมัดเท่าใดนี่ 10 บาทครับ หรือ 20 บาท
5 บาท
5 บาทพะนะพี่น้อง หอมรวมนี่ 5 บาทครับนี่ หอมรวมไปใส่ลาบใส่ต้มนี่ครับ 5 บาทครับนี่ โห พอซื้อกินตายว่าเนาะพี่น้อง <laughs> คันผู้บ่ได้ปลูกว่าอยู่นี่ผมก็ปลูกเอาครับ ปลูกมีข่ามีตะไคร้ ปลูกอันใดปลูกเอาเบิดครับ อยู่บ้านนี่พอได้ลดรายจ่ายลงไปนำ อันนี้กะหล่ำครับนี่ เอา จั่งซั้นกะ คลิปนี้ก็เป็นพ่อค้าจำเป็นมื้อนี้เนาะนะครับ ถ่ายอยู่หน้าบ้านเจ้าของเนี่ยครับ ยามเช้าของมาขายก็คง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ คลิปหน้าเนาะ พ้อกันใหม่ ในห้วงที่โควิดโคหยัง เฮาก็รักษาสุขภาพดูแลตัวเอง พ้นผ่านไปนำกันนะครับ คนที่ป้องกันเนาะ บ่ประมาทก็ถือว่าเฮาการ์ดบ่ตกนะครับ ตามทางนโยบายของทางรัฐบาลเพิ่นได้กำหนดไว้ ได้บังคับเป็นกฎหมาย พ.ร.บ. ควบคุมโรคพร้อม ครับ บรรยากาศเนาะ นะครับ ฝนตกอึมครึม เดี๋ยวน้ำเปียกเบิดนำบ้านนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็รินครับ ฝนริน บรรยากาศอยู่บ้านผมนี่แหละ เอา จั่งซั้นก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง สวัสดีครับ